มาพี่น้อง พาเข้าป่า เข้าป่า เข้าป่า โอ้ย แมงบ่หานคือหยังบ่กัดขา เข้าป่าหาปี หาปี ปีกล้วยพี่น้อง อันนี้มันบ่ทันสุด เห็นอยู่เมื่อกี้บ่ทันสุดคือว่า นี่ มันสุด นึ่งใส่กบซั่นเด้พี่น้อง อยู่รอนี่เบิ่งเรื่อยอยู่ดอก แต่ว่าหั่นบ่ทันได้เข้าไปข้างใน อันนั้นก็กี้ดีออกมาหน่อยๆ นึง เดี๋ยวพาเข้าไปในสวนพี่น้องไปเบิ่ง แต่ว่าข้างในบ่ค่อยได้เบิ่ง ตะกี้มันหก นี่เพิ่นมาตัดหญ้า คุณสาเพิ่นมาตัดหญ้า ย่างเข้ามาได้สะดวกอยู่บัด ไปเบิ่งข้างในมีบ่ กล้วยน้ำว้า อันนั้นกล้วยส้ม โอ้ย สิกี้ดีคือกันนั่นล่ะ คือบ่มีจ้อย มามีอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่ะ มันสุดคือกัน โอ้ย สิได้ผักหยัง สิได้ผักหยัง ใส่นึ่งปลา ปุ่นอันหนึ่งอ่ะ อยู่สูงปุ่น บ่มี นอกนั้นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มี ออกสุดไปแล้ว โอ้ย โอ้ เอาอันนี้มาปลูกไว้ขึ้นอีหลีพี่น้อง ดอกกระเจียว ต้นกระเจียว เหลือตั้งแต่ไอ้นี่มันบาดนี้ เหลือตั้งแต่ดอกมัน ขึ้นทุกอันเลยวะ ต้นยูคาพี่น้อง เคยเอาเชื้อเห็ด เห็ดขมมาใส่ไว้ คือสิบ่เกิดดอก เพราะว่ามันไอ้นั่น ไก่กะเขี่ย เกิดกะสิบ่ทันไก่ ไก่เขี่ยหลาย ต้นใหญ่อยู่ ต้นยูคา หนึ่ง สอง หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นนี่ เป็นตาตัดได้อยู่หลาย หลายตันอยู่ <sighs> มะกรูดต้นนี้คือขึ้นสูงแท้ พุ้นพี่น้อง เพราะว่ามันได้ ต้นมะกรูดเจ้าของ บ่ได้ตัดมาตัดจักเทื่อ ปล่อยให้มันขึ้นสูงโพด ก็สิเด็ดยากบัดนี้ <gasps> โอ้ย หนาม โอ้ย หนามมะกรูด ใส่มือเลยพี่น้อง แปะ บ่ได้ว่าสิมาเก็บใบมะกรูดวะ คันสิมาเก็บสิเอากรรไกรมานำนะ โอ้ พอแล้ว ส่ำนี้ได้แค่ ปลูกไผ่ไว้พี่น้อง มีหยังก็ปลูก ปลูก ปลูก สวนหลังบ้าน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิป